ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็ ล้างพัดลมนะครับ ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ล้างให้ของแม่นะครับ ของผมมีสองตัวของแม่ก็สองตัวเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับพัดลม สี่ตัวนะทุกท่านนะครับ ตัวนี้หน้าใหญ่สุดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหน้าสิบแปด ก็ทั้งหมดก็เป็นของยี่ห้อฮาตาริหมดนะครับ ฮาตาริหมด อันนี้หน้าสิบแปดมันน่าจะลดลงตามขนาดมั้ง สิบแปด สิบหก นะครับ ก็คือสองตัวเนี้ยของผม สองตัวเล็กนี่ของแม่นะครับ อันนี้น่าจะสิบสี่ สิบสี่นิ้ว อันนี้น่าจะเล็กสุดสิบสองนิ้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยเก่ามากนะ รู้ไหม เหลืองเลยนะ ปีของมันอ่ะ ปีสองพัน ปีสองพันสิบเอ็ดนะทุกคนนะครับเนี่ย นะครับ เห็นไหม ปีสองพันสิบเอ็ด ปีนี้สองพันยี่สิบห้า เอฟ ซี ลองคิดดูว่าพัดลมตัวนี้เก่าแค่ไหน กี่ปีแล้ว โอ้โห สิบกว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่าทนจริงนะยี่ห้อนี้ฮาตาริเนี่ย โอเคทุกคนนะครับ เรา เอ่อนานๆจะได้ล้างสักครั้งหนึ่งนะพัดลมนะ เพราะว่าแหล่งรวมเชื้อโรคนะครับ ถ้าพัดลม ฝุ่นมันเกาะเยอะเนี่ย นะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งสกปรกมันเยอะมันทำให้เราได้รับ สิ่งที่ไม่ดีด้วยนะครับทุกท่าน วันนี้ก็ได้ล้างพัดลมจน เอี่ยมหมดแล้วนะครับ โอเค